บทที่ สี่พันสามร้อยห้าสิบสี่ Go to ฮ่องกงหนึ่ง หลังจากเซียวซูหลันอนุญาตที่จะให้ไปเกาะฮ่องกงเย่เฉินก็โทรหาว่านโพจุนทันที ทันทีที่มีการโทรเข้าว่านโพจุนก็รับสายพลางถามที่ปลายสายว่า อาจารย์เย่ครับไม่ทราบคุณคุยกับภรรยาคุณเรื่องนี้หรือยัง ไม่รู้ว่าท่านจะมาช่วยผมได้ไหมครับ เย่เฉินกล่าวว่า ผมได้พูดคุยกับภรรยาแล้วและคุณก็โชคดีเช่นกัน เนื่องจากแม่ยายผมเพิ่งมาถึงอเมริกาก็พอดีเพื่อที่เธอจะได้เป็นเพื่อนภรรยาของผม มิฉะนั้นแล้วผมอาจไปช่วยคุณไม่ได้จริงๆ ว่านโพจุนรีบพูดว่า เยี่ยมมาก อาจารย์เย่ถือว่าครอบครัวผมยังพอมีโชคดีอยู่บ้าง ถ้างั้นผมจะจัดเตรียมเครื่องบินธุรกิจไปรับคุณที่อเมริกานะครับ เย่เฉินส่ายหน้า ไม่เป็นไรหรอกครับมีเครื่องบินโดยสารผมซื้อตั๋วได้ ว่านโพจุนกล่าวว่า ถ้าคุณมาที่นี่ด้วยเที่ยวบินหลายต่อ จะต้องใช้เวลาอย่างน้อย ยี่สิบ ชั่วโมงหรือมากกว่านั้นนะครับ และคุณอาจไม่สามารถซื้อตั๋วเครื่องบินที่เร็วที่สุดได้ เหมือนเครื่องบินธุรกิจนะครับ เย่เฉินพึมพำ อืมโอเค ตอนนี้ชั่วโมงเร่งด่วนต้องรีบไปช่วยคุณ ยิ่งเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้น ถ้าเช่นนั้นต้องรบกวนคุณเพื่อจัดเตรียมเครื่องบินแล้วล่ะนะ และผมพร้อมออกเดินทางได้เช้าตรู่พรุ่งนี้ โอเค ว่านโพจุนพูดโดยไม่ลังเล ถ้าอย่างนั้นผมจะจัดการให้คุณสามารถขึ้นเครื่องได้ตอนแปดโมงเช้าตามเวลาอเมริกาได้ไหมครับ โอเคไม่มีปัญหา ว่านโพจุนพูดอย่างตื่นเต้น เยี่ยมมากครับอาจารย์เย่ ถ้าอย่างนั้นผมจะไปรับคุณที่สนามบิน เย่เฉินกล่าวว่า แล้วเจอกันที่เกาะฮ่องกง ท้ายที่สุดเย่เฉินก็บอกลาว่านโพจุนและหลังจากวางสายเขาก็พูดกับเซียวซูหลันว่า ที่รักสถานการณ์ที่บ้านลูกค้ารายนี้ค่อนข้างเร่งด่วน และผมอาจจะต้องออกไปช่วงเช้าพรุ่งนี้ เซียวซูหลันกล่าวด้วยท่าทางไม่ค่อยเต็มใจและกังวลเล็กน้อย มันลำบากเกินไปไหมที่จะขึ้นเครื่องบินตั้งแต่ตอนเช้าเลย เย่เฉินยิ้มและกล่าวว่า ไม่มีอะไรมากไปกว่าการตื่นเช้า ไม่ลำบากหรอกลูกค้ารายนี้ดูเหมือนจะมีพลังมาก เขาบอกว่าเขาจะจัดเครื่องบินธุรกิจให้ผมด้วย เช้าวันรุ่งขึ้นผมบินตรงจากที่นี่ไปยังเกาะฮ่องกงก็หลับไปตลอดทางนั่นแหละ หมาหลันที่อยู่ข้างๆได้ยินเย่เฉินพูดถึงเครื่องบินธุรกิจนางจึงพูดอย่างรวดเร็วว่า ใช่แล้ว เครื่องบินธุรกิจสบายมากๆ เราสามารถนั่งบนโซฟาเดี่ยวคนเดียว หรือนอนบนเตียงนุ่มๆมีบริการนวดผ่อนคลายสบายไปตลอดทาง หรือเมื่อเหนื่อยไปที่ห้องนอนด้านหลังมีเตียงใหญ่สบายกว่าเตียงที่บ้านอีก และพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินก็ใจดีด้วย เซียวซูหลันอดไม่ได้ที่จะพูดว่า แม่คะ พูดราวกับว่าตัวเองเคยนั่งเครื่องบินคนเดียวระดับ วี ไอ พี มาก่อน ยังไงอย่างนั้นล่ะ เมื่อรู้ว่าตัวเองลืมตัวพูดหมาหลันก็รีบเปลี่ยนคำพูดและพูดว่า แม่เคยนั่งเครื่องธรรมดามาจะมีปัญญานั่งระดับ วี ไอ พี เหมาลำคนเดียวมาได้ยังไงมันใช้เงินเท่าไหร่เธอก็รู้ แม่เพียงดูในทีวีมันก็คงเหมือนห้องโรงแรมระหว่างห้องสวีทธรรมดากับห้องประธานาธิบดีแบบนี้แหละ เซียวซูหลันส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้และหันไปหาเย่เฉิน และพูดว่า คุณสามีคะงั้นตอนเช้าฉันจะไปส่งคุณที่สนามบินนะคะ เย่เฉินไม่ปฏิเสธพยักหน้าและกล่าวว่า โอเคถ้างั้นคงรบกวนคุณภรรยาขับรถไปส่งซะแล้วล่ะ วันถัดไป นาฬิกาปลุกของเซียวซูหลันดังขึ้นตอนหกโมงเช้า เธอกับเย่เฉินลุกขึ้นทานอาหารเช้าแบบง่ายๆและขับรถไปสนามบินในพรอวิเดนซ์ หลังจากที่เย่เฉินขับรถไปที่สนามบินและจอดรถไว้ที่ทางเข้าสนามบิน เขาก็พูดกับเซียวซูหลันว่าที่รักคุณไม่ต้องเข้าไปส่งผมด้านในหรอกนะ ขับรถกลับเถอะ เซียวซูหลันกล่าวอย่างไม่เต็มใจ แต่ฉันยังต้องการเข้าไปส่งคุณด้วย เย่เฉินยิ้มและกล่าวว่า ถึงเข้าไปคุณก็สามารถส่งผมได้แค่ด่านตรวจเท่านั้น นอกจากนี้พวกเขาจัดเครื่องบินธุรกิจมารับผมด้วย ผมจึงไปที่ช่อง วี ไอ พี โดยตรงและไม่ต้องต่อคิวแค่ไม่กี่ก้าวเองคุณไม่ต้องห่วงผมหรอกครับ เมื่อเห็นเย่เฉินยืนกรานเซียวซูหลันก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องพยักหน้าอืองั้นก็ตามใจ สามีโปรดใส่ใจกับความปลอดภัยด้วยใส่ใจในเรื่องอาหารการกินในชีวิตประจำวัน และทานให้ตรงเวลาฉันเป็นห่วง เย่เฉินยิ้มและพูดว่า โอเคผมรู้แล้วไม่ต้องห่วงครับผมจะกลับไปพบคุณทันทีเมื่อทำธุระเสร็จ บทที่ สี่พันสามร้อยห้าสิบห้า Go to ฮ่องกงสอง โอเคค่ะ เซียวซูหลันพยักหน้าอย่างหนักแล้วพูดว่า งั้นคุณรีบไปเถอะขึ้นเครื่องตอนแปดโมงเช้าไม่ใช่เหรอ ตอนนี้เหลืออีกแค่ครึ่งชั่วโมงเองนะ โอเคครับ เย่เฉินลงจากรถและหลังจากที่เซียวซูหลันขึ้นรถตำแหน่งคนขับ เย่เฉินก็โบกมือให้เธอ ที่รักผมไปก่อนนะขับรถกลับดีๆละ เซียวซูหลันพยักหน้าอย่างเชื่อฟังและพูดเบาๆ บอกฉันล่วงหน้าด้วยนะคะก่อนคุณมาถึงฉันจะมารอรับคุณ โอเคครับ เย่เฉินดูเซียวซูหลันขับรถออกไปแล้วหันหลังกลับและเดินเข้าไปในสนามบิน หลังจากการตรวจสอบความปลอดภัยอย่างง่าย เขาก็ขึ้นเครื่องบินเจ็ตที่ว่านโพจุนจัดไว้ เวลา แปดนาฬิกา เครื่องบินออกตรงเวลาและทะยานฟ้ามุ่งหน้าสู่เกาะฮ่องกงด้วยความเร็วสูง สิบสี่ ชั่วโมงต่อมาเวลาที่เกาะฮ่องกงเป็นเวลา สิบโมงเช้าแล้ว เครื่องบินเจ็ตธุรกิจที่เย่เฉินนั่งมาอีกเพียงหนึ่งชั่วโมงกว่าๆถึงเกาะฮ่องกง ดังนั้นเย่เฉินจึงโทรหาเหอจือชิวและบอกกับเธอว่าตัวเองกำลังจะไปถึงเกาะฮ่องกงในไม่ช้านี้ และขอให้เธอแจ้งให้หลิวเจียหุยไปพบตัวเองที่สนามบิน ในเวลานี้หลิวเจียหุยยังคงนอนหลับปุ๋ยสบายอยู่ที่คฤหาสน์ นับตั้งแต่เขาให้เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองอเมริกา เริ่มกระบวนการเนรเทศเฉินเจ้าจงกลับประเทศ เขาก็รู้สึกตื่นเต้นทุกๆคืนเขานอนหลับยากเพราะอับอายสิ่งที่ตัวเขาต้องทนทุกข์ทรมาน ถ้าไม่ใช่เพราะว่าทั้งเกาะฮ่องกงรู้ถึงความเกลียดชังของเขากับเฉินเจ้าจงมาก่อนแล้วก็ หลิวเจียหุยคงจะขอฆ่าเฉินเจ้าจงด้วยตัวเขาเองโดยตรง ท้ายที่สุดด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่เขาจะคลายความเกลียดชังได้อย่างสมบูรณ์ ในเวลานี้เขากำลังอยู่ในความฝันที่แปลกประหลาด ในความฝัน ในที่สุดเฉินเจ้าจงก็ถูกส่งตัวกลับมาที่เกาะฮ่องกง เพื่อต้องการเห็นการตายอันน่าสลดใจของเฉินเจ้าจง เขาจงใจมาที่สนามบินเพื่อรอเฉินเจ้าจงเดินออกจากสนามบิน เมื่อเฉินเจ้าจงเดินออกมาจู่ๆผู้คนที่ผ่านไปมาต่างก็ชักปืนออกมาและเล็งไปที่เฉินเจ้าจงทันที หลิวเจียหุยตื่นเต้นอย่างเป็นธรรมชาติ เขาแทบรอไม่ไหวที่จะเห็นไอ้หมอนี่ถูกยิงตาย แต่ในขณะนี้ ปืนของทุกคนจู่ๆก็หันกลับมาและเล็งมาที่กระบาลตัวเองทุกกระบอก เมื่อเขากำลังตกตะลึงอยู่ จู่ๆเฉินเจ้าจงก็หัวเราะเยาะเย้ยเขาพลางโบกมือเล็กน้อย ทันทีหลังจากนั้นมือปืนทั้งหลายก็เหนี่ยวไกปืนทันที และกระสุนก็พุ่งเข้าใส่เขาอย่างบ้าคลั่ง ทำให้เขากรีดร้องและลุกขึ้นนั่งตัวตรงทันที ขณะนี้ฟงเจียซินกำลังแต่งหน้าอยู่ในห้องน้ำ เมื่อเธอได้ยินการเคลื่อนไหวภายนอก เธอก็วิ่งเข้ามาทันทีและถามอย่างประหม่า ที่รักคุณเป็นอะไรฝันร้ายหรือเปล่าคะ หลิวเจียหุยไม่มีเวลาสนใจเธอเพียงแค่ปลอบใจตัวเองว่า ไม่มีอะไร แค่ฝันร้ายและความเป็นจริงมักกลับกัน ขณะที่เขากำลังพูดอยู่จู่ๆโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เขาหยิบขึ้นมาดูและพบว่าผู้โทรจริงคือเหอจือชิว ดังนั้นเขาจึงรีบกดปุ่มรับสายทันทีและพูดว่า สวัสดีครับคุณเหอไม่ทราบมีสิ่งใดให้ช่วยครับ เหอจือชิวพูดที่ปลายสายว่า ประธานหลิวผู้ช่วยของฉันจะมาถึงเกาะฮ่องกงภายในหนึ่งชั่วโมงนี้ ถ้าคุณสะดวกคุณควรไปรับเขาที่สนามบินด้วยนะคะ หลิวเจียหุยรู้สึกไม่สบายใจเป็นอย่างมากเมื่อได้ยินเหอจือชิวขอให้เขาไปรับผู้ช่วยของเธอ ในความเห็นของเขาเมื่อผู้ช่วยของเธอมาถึงมันก็เกือบจะเพียงพอแล้วที่ตัวเองจะหาโรงแรมเพื่อสร้างความบันเทิงให้กับผู้ช่วยคนนั้น ถ้าให้เขาไปรับด้วยตัวเองที่สนามบิน นี่มันจะมากเกินไปหรือเปล่า ในตอนนี้เหอจือชิวกล่าวอีกครั้งว่า อ้อ ประธานหลิวก่อนหน้านี้ฉันลืมบอกคุณไป ผู้ช่วยของฉันคนนี้ได้รับการแต่งตั้งจากผู้ถือหุ้นรายใหญ่สองรายของยี่ซูชิปปิ้ง คือคุณอิโตะและคุณซูและเขามีอำนาจมากกว่านั้นมากกว่าฉันในหลายๆเรื่องด้วยซ้ำ เขามีสิทธิ์ที่จะพูดอะไรก็ได้ถ้าประธานหลิวต้องการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างเรา โปรดอย่าลืมต้อนรับเขาให้ประทับใจด้วยล่ะ เมื่อหลิวเจียหุยได้ยินดังนั้นความคิดของเขาก็เปลี่ยนไปหนึ่งร้อยแปดสิบองศาทันที และเขาก็โพล่งออกมาว่า คุณเหอไม่ต้องห่วงครับฉันจะไปรับเขาที่สนามบิน และบริการผู้ช่วยของคุณให้เต็มที่อย่างแน่นอน เขาเพิ่งมาเกาะฮ่องกงและคงไม่คุ้นเคยกับสถานที่ ถ้างั้นก็ให้เขาอยู่ในคฤหาสน์ของฉันเถอะนะมีห้องมากมายในคฤหาสน์